มาเรามาเล่ากันดีกว่า มาเรามาเล่ากันดีกว่า
พาคุณไปโลตัสได้ไหม
ซื้ออะไร
ไม่ก็ได้
ฮะ
ฉันจะไปขายกับเพื่อนฉันจะได้เป็นหลายบาทอยู่ ไม่ได้ขายของ
เอาอย่าเตะไปอย่างนั้นเอาออกมา
ขอทำหน่อย
ปักปักปักอันนี้6 คันนะคะเพิ่นกำลังมาเอา6 คันค่ะสีค่ะ เอาคนจัดรถไปไหน6 คัน ไปไหนคน อันนี้6 คัน แม่น6 คันอยากกำลังมาเอา ทาสีให้เลยค่ะเอา6 คันนะคะว่าต่อแบตหรือยังคะ เอา6 คันนะคะ พอไหมพอไหม เช็คให้หน่อยนะว่าเขากำลังมาเอา6 คันนะคะ สวัสดีทุก user นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนนี้กำลังกินหมูกระทะกันอยู่ <laughs> วันนั้นกำลังกินหมูกระทะ สวัสดีทุก user จ้าสวัสดีทุก user นะคะสวัสดีค่ะร้านอยู่อำเภอบ้านบึงนะคะลูกค้าจังหวัดชลบุรีค่ะบริการส่งทั่วประเทศไทยนะแล้วลูกค้า เคนตัสมาแกะป้าย 31,900 ออกให้หน่อยครับอันนี้นะคะลูกค้า3ล้อไฟฟ้าคันใหญ่คันนี้นะคะตอนนี้นะจัดโปรโมชั่นเหลือแค่ 29,900 บาทเท่านั้นเองลดไปอีก 2,000 บาทนะลูกค้าเหลืออยู่ประมาณ30กว่าคันนะไม่ถึง40คันแล้วนะคะตอนนี้เหลือ 29,900 โครงสร้างใหญ่โครงสร้างแข็งแรงมากรุ่นนี้นะคะ ราคา 29,900 บาทเท่านั้นเองเป็น3ล้อ2ที่นั่งนะคะแล้วก็โครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้นะคะ 29,900 เท่านั้นเองนะคะราคานี้เป็นราคาที่รวมจัดส่งแล้วนะทุกคนราคานี้เป็นรวมจัดส่งแล้วทั่วประเทศนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางมีทั้งหมด3สีนะคะ มีทั้งหมด3สีค่ะราคารวมจัดส่ง 29,900 โครงสร้างใหญ่ขนาดไหนคิดดูนะทุกคน นี่นะคะโครงสร้างใหญ่มากนะคะโครงสร้างใหญ่รับน้ำหนักได้ดีนะคะรับน้ำหนักได้ประมาณ 200-300 กิโลเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะโครงสร้างแข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีนะคะโครงสร้างใหญ่โครงสร้างหนานะคะที่สำคัญนะลูกค้าสังเกตดูนะบริเวณที่นั่งด้านหลังนะคะเราเปิดออกมาเป็นกล่องใส่ของได้นะคะราคา 29,900 นะคะ จาก 31,900 บาทนะคะลูกค้าเป็นราคาที่รวมจัดส่งแล้วตอนนี้เหลือแค่ 29,900 เท่านั้นเองนะคะ 29,900 บาทรวมจัดส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะลูกค้าฝากกดติดตามด้วยค่ะนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะร้านอยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะบริการส่งถึงบ้านนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะคันนี้สีส้มนะคะสีน้ำเงิน สีแดงนะคะส้มน้ำเงินแดงราคา 29,900 เท่านั้นเองนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะมีจำนวนจำกัดนะเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งโทรไปคุยกับบริษัทมานะคะว่าขอทำราคาพิเศษหน่อยมันสิ้นเดือนแล้วนะคะลูกค้าสิ้นเดือนแล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะ ราคานี้นะหาซื้อที่ไหนไม่ได้เพราะว่าราคาบริษัทขายประกาศขายอยู่ที่ 34,900 บาทนะคะ 34,900 บาทวันนี้จัดโปรเบาๆไปเลยลด 5,000 บาทเลยนะคะเหลือราคาแค่ 29,900 บาทนะทุกคน 29,900 บาทเป็นราคารวมจัดส่งถึงบ้านนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะลูกค้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่มีค่ะในกลุ่มสกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่มีนะกลุ่มจักรยานตอนนี้ที่ร้านมีจักรยานไฟฟ้าแล้วก็3ล้อไฟฟ้านะลูกค้าไม่มีกลุ่มสกูตเตอร์ของเด็กนะคะไม่มีแล้วนะคะไม่ได้ขายแล้วนะเน้นของคนโตนะเพราะเราเน้นบริการหลังการขายด้วยเพราะว่าหลังการขายมันสำคัญกลุ่มสกูตเตอร์นะคะขนส่งที่เป็น express ไม่รับนะคะแล้วก็เราส่งเป็นขนส่งขนาดใหญ่นะคะเราก็เลยตัดกลุ่มของเด็กออกเพราะว่า express ก็ไม่รับนะคะคันนี้นะคะลูกค้าราคาจาก 34,900 บาทวันนี้เหลือแค่ 29,900 นะคะ 29,900 เท่านั้นเองนะลูกค้า 29,900 บาทเท่านั้นเองนะคะมีทั้งหมด3สีนะแต่ว่าสต็อกมีเกือบ40คันนะคะ บริการส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะบริการส่งทั่วประเทศแบบเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะลูกค้าบริการเก็บเงินปลายทางแล้วที่สำคัญนะคะส่งฟรีไม่มีมัดจำนะลูกค้าบริการส่งฟรีไม่มีมัดจำนะรถทุกคันที่ทางร้านเราส่งไปเป็นคันแบบนี้พร้อมใช้งานนะคะส่งไปเป็นคันแบบนี้พร้อมใช้งานถึงบ้านลูกค้าใช้งานได้เลยนะลูกค้า เวลาเปิดกุญแจขึ้นมานะคะรถทุกคันนะหน้าจอมันจะโชว์สถานะแบตเตอรี่อยู่แล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าแบตมันจะหมดระหว่างทางนั่นนู่นนี่เพราะว่าหน้าจอมีระดับแบตเตอรี่ให้ดูอยู่แล้วนะลูกค้านี่นะคะหน้าจอเป็นแบบนี้ค่ะเป็นมีระดับแบตเตอรี่ให้ดูมีระดับความเร็วนะคะแล้วก็นี่1 2 3นะคะมี3 speed นะคะ1 2 3อันนี้คือปุ่มถอยหลังนะคะ นี่นะคะรุ่นนี้ราคา 29,900 บาทนะทุกคนค่ะ 29,900 บาท เป็นราคาที่รวมจัดส่งแล้วทั่วประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญนะเก็บเงินปลายทางได้นะคะ วิ่งได้กี่สวัสดีพี่พงศกรค่ะ วิ่งได้กี่กิโลต่อการชาร์จนะคะชาร์จแบต1ครั้งวิ่งได้ไกลต่อเนื่องประมาณ 30 กิโลแบบต่อเนื่องนะคะ รับน้ำหนักได้ดีโครงสร้างใหญ่เบาะด้านหลังนั่งได้2คนนะนั่งได้2คนเลย รับน้ำหนักได้ประมาณ 300 โลเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้โครงสร้างค่อนข้างจะใหญ่แล้ว นั่งสบายนั่งนิ่มเพราะว่าด้านหลังเขาจะเป็นโช้คนะคะลูกค้าด้านหลังคือขออนุญาตไม่เดินดูตัวอื่นนะเพราะจะตั้งใจขายคันนี้จริงๆนะคะเพราะว่า อยากจะเดินอยู่แต่เขากินหมูกระทะกันอยู่นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตรีวิวตัวนี้แล้วกันเพราะว่าเพิ่งคุยกับบริษัทมานะคะรุ่นนี้ 29,900 นะคะ 29,900 เป็นราคาที่ว้าวมากเพราะว่าที่อื่นขายไม่ได้แน่นอนสำหรับราคานี้นะเพราะว่าโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้ด้านหลังใหญ่ประมาณความยาวประมาณเกือบ1เมตรเลยนะลูกค้าความยาวประมาณเกือบ1เมตรเลยนะคะราคาแค่ 29,900 รวมจัดส่งเลยนะคะป้ายเก่าที่เราขายอยู่คือ 31,900 นะตอนนี้คือดึงออกไปแล้วนะทุกคนคันนี้นะคะลูกค้า สู้ๆนะครับ โอ้ยเด็กกำลังใจ มีประกันแบตเตอรี่ไหมคะอันนี้นะคะลูกค้าประกันมอเตอร์3ปีนะคะ ประกันมอเตอร์5ปีนะลูกค้าบริษัทให้ประกันมอเตอร์5ปีแบตเตอรี่1ปีนะคะบริษัทให้อันนี้คือบริษัทประกันเลยนะคะประกันมอเตอร์5ปีแต่ก็มีเงื่อนไขนะลูกค้าขออนุญาตไม่รีวิวรุ่นอื่นค่ะขอขายรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะอยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดชลบุรีนะคะร้านอยู่อำเภอบ้านบึงนะคะจังหวัดชลบุรีอยู่พิกัดนี้นะตรงข้ามโลตัสอำเภอบ้านบึงนะคะมีบริการส่งทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้านหลังนะลูกค้าด้านหลังเป็นตะกร้าแบบนี้นะคะ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 20 แอมป์คือ 4 ลูกค่ะทุกคน อันนี้คือ 4 ลูกนะคะ เป็นชุด 4 ลูกค่ะนะคะ ตะกร้าด้านหลังมีตะกร้าธรรมดานะคะ ตะกร้าแบบนี้ค่ะ แต่ว่าบริเวณที่นั่งนะคะ สามารถเปิดเป็นกระบะใส่ของได้ ใส่ถังน้ำได้ประมาณ 5 ถังนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ใส่ถังน้ำดื่มที่เราไปซื้อตาม เซเว่นนะคะ ที่เป็นหิ้วๆมาเขาเรียกกี่ลิตรไม่รู้ 5 ลิตรหรือเปล่านะคะ ใส่ได้ประมาณ 5 ถังนะคะได้ประมาณนะคะ5เกิน อันนี้เกินถ้าอย่างนั้น ถังน้ำดื่มถังใหญ่แล้วกันถังน้ำดื่มถังใหญ่ได้ประมาณ4ถังนะคะ ถังใหญ่นะคะ ถัง 15 ลิตรนะคะ โดยประมาณนะคะ นี่นะคะ ร้านอยู่อำเภอบ้านบึงนะคะ ลูกค้าจังหวัดชลบุรีนะคะ บริการส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วในกลุ่ม3ล้อไฟฟ้าแบตเตอรี่อยู่บริเวณที่นั่งนะคะ คนขับนะคะ ตัวจักรยานไฟฟ้า3ล้อไฟฟ้าที่ร้านมีบริการส่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตรีวิวรุ่นนี้รุ่นเดียวเพราะว่า เนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมไม่อำนวยเท่าไหร่นะคะ บริการส่งทั่วประเทศนะคะ ราคา 29,900 นะคะ บริการส่งทั่วประเทศนะคะ ราคา 29,900 เท่านั้นเองนะ ส่งฟรีแล้วก็เก็บปลายทางได้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ กดติดตามฟรีนะคะ กดติดตามฟรีได้เลยนะคะ ไม่คิดตังค์นะคะ กดติดตามได้ฟรีๆค่ะ ไม่คิดตังค์นะคะ คันนี้ราคา 29,900 นะคะ 29,900 บาทส่งฟรีนะคะ 29,900 บาทส่งฟรี แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วย ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะฝากกดติดตามด้วยนะ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มีแค่วันพุธกับวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะคะ จะมีตลาดนัด ราคานี้ 29,900 หาซื้อไม่ได้แล้วนะ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่จริงๆค่ะทุกคน ใหญ่จริงๆนะคะ รับน้ำหนักได้นะคะ 300 กิโลเลยนะ สวัสดีรอบค่ำจ้ะแม่คะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ รอบค่ำแล้วก็กินหมูกระทะกันนะ แต่ว่า เรางามจ้ะอันนี้งามอีหลีจ้ะคันนี้สวยนะทุกคนเพราะว่าสังเกตดูนะคะโรงงาน เขาประกอบในไทยนะอะไรก็ค่อนข้างจะเนี้ยบนะคะเวลาเขาประกอบในไทยสังเกตดูโครงสร้างจะหนาอันนี้โรงงานประกอบในไทยนะคะลูกค้าโรงงานประกอบในไทยโครงสร้างใหญ่ถึงขั้นใช้เบรกมือให้ด้วยและมีเกียร์ slow เป็นรุ่นเดียวที่มีเกียร์ slow นะคะสำหรับคันใหญ่แบบนี้นะปกติไม่มีแถมมานะตัวเกียร์ slow เกียร์ slow คือตัวเอาไว้ที่ขึ้นเนินนะคะเนินเล็กๆอะไรพวกนี้นะคะใช้เกียร์ slow ช่วยได้นะคะ นี่นะคะบริเวณนี้ใส่ถังน้ำนะได้5ถังนะทุกคนใหญ่มากจริงๆใหญ่มากนะคะรุ่นนี้นะคะ29,900เท่านั้นเองนะ29,900นะคะใครที่กำลังเล็งอยู่ว่าจะซื้อคันไหนเอาคันนี้เลยค่ะทุกคนนะคะเอาคันนี้ได้เลยนะคะราคาแค่29,900นะคะ29,900เป็นราคาที่รวมจัดส่งแล้วทั่วประเทศนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้เกียร์ slow อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะนี่นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะครบไฟท้ายสวยนะคะ อันนี้ถือว่าไม่ดังแรงนะใครบอกว่าไฟเลี้ยวดังแรงๆอันนี้คือถือว่าดังพอดีพอดีไม่ดังจนเกินไปนะคะ นี่นะคะ บริการส่งแบบเก็บปลายทางนะลูกค้าบริการส่งแบบเก็บปลายทางนะคะ สีไหนสวยเลือกได้เลยค่ะมีแดงมีน้ำเงินนะคะ มีแดงมีน้ำเงินแล้วก็สีส้มนะคะมี3สีค่ะมีแดงมีน้ำเงินมีส้มค่ะมี3สีนะคะราคา 29,900 เท่านั้นเองนะคะ 29,900 บาทรวมจัดส่งทั่วประเทศนี้นะถือว่าไฟเลี้ยวเสียงธรรมดาไม่ได้แรงจนเกินไปนะคะลูกค้า มีแดงค่ะน้ำเงินนะคะแล้วก็สีส้มราคา 29,900 นะคะ 29,900 บาทรวมจัดส่งแล้วนะทุกคนค่ะหน้าจอเป็นดิจิตอลนะคะบอกระดับความเร็วนะคะบอกระดับแบตเตอรี่นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีเกียร์ slow มีเบรกมือนะคะด้านหลังเป็นที่ใส่สัมภาระใส่ของใครที่เอาไปค้าไปขายเอาไว้ส่งของละแวกบ้านละแวกใกล้ๆอันนี้ก็เหมาะนะลูกค้าเพราะว่าด้านหลังสามารถใส่สัมภาระได้ค่อนข้างจะเยอะเลยราคาแค่ 29,900 นะคะ 29,900 เท่านั้นเองนะคะรวมจัดส่งแล้วนะคะเวลาขับการออกตัวค่อนข้างจะนิ่มนะคะ อันนี้เบรกมือนะคะ นี่นะบิดคันเร่งไปได้เลยค่ะนะคะนี่นะคะสังเกตดูนี่นะคะ บิดไปนะคะไหลลื่นได้ดีนะคะสังเกตดูนะ นี่นะคะ ถ้ารถมันขับไม่นิ่มนะลูกค้ามันกระจะกระชากแล้วคอมันจะงอกแงกนะทุกคนงอกแงกนะ อันนี้ถือว่าขับนิ่มๆนะคะไหลได้ดีนะคะไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะคะอันนี้คือมือเราเอียงเองปกติถ้ารถที่มันขับแล้วออกตัวกระชากเวลาเราบิดคอมันจะงอกแงกเร็วนะคะทอยดูนะ อันนี้ถือว่ามันไปแบบนิ่มๆนะคะ ดึงหลังไว้ดึงหลังไว้ นะคะ 29,900 นะคะ 29,900 เท่านั้นเองนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะ 29,900 เก็บเงินปลายทางได้ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะส่งฟรีทั่วประเทศเลยลูกค้าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานได้ราคานี้เท่ากันหมดเลย 29,900 เท่านั้นเองใครมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้ราคานี้ไม่ลดแล้วนะคะเพราะว่า ราคานี้ถือว่า ราคาอยากขายนะลูกค้าราคาอยากขาย 29,900 นะคะ 29,900 สีน้ำเงินสวยนะคะออร่ามากเลยไฟท้ายสวยนะคะ นี่นะคะ 29,900 ส่งฟรีนะคะ 29,900 ส่งฟรีสีน้ำเงินนะคะ สวยมากค่ะทุกคน ตะกร้านะคะตะกร้าแข็งแรงนะคะนี่นะคะตะกร้าวัสดุอย่างดีเลยนะคะ ระบบผ่อนยังไม่มีค่ะรถไฟฟ้าไม่มีระบบผ่อนจ้า เราไม่ได้เบรกมือลงนะรถมันได้จอด นี่นะคะ ออกตัวนิ่มๆนะลูกค้าสีแดงจ้าสีแดงนะคะสีเรดสีเรดนะจ๊ะ สีม่วงสวยมากค่ะทุกคนสีม่วงสวยจริงๆนะคะ เกียร์ slow รีวิวไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันต้องไปขับให้ดูนะคะ มันไม่มีอะไรค่ะแทบไม่ได้ใช้เลยนะเขามีแถมมาเฉยๆค่ะ สีม่วงนะลูกค้าสีม่วงนะคะ เอาไม่ใช่ม่วงนะน้ำเงินน้ำเงินแต่เวลามันถ้ามองข้างนอกมันจะออกม่วงๆนะคะแต่เวลาโดนกล้องมันจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ อันนี้มีจิ้งจกพลีชีพอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ปมแสงมังกรแอร์ไลเดเตอร์
ลูกค้าหลายท่านบอกว่ารถไปถึงนะคะเปิดยังไงนะตรงนี้นะคะลูกค้าเป็นเวลาเราเปิดนะคะ เวลาเราเปิดนะคะเราเปิดตัวใส่ ตัวกล่องนะคะใช้กุญแจเปิดนะคะเปิดบริเวณนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยนะคะ ใหญ่มากค่ะลูกค้าใหญ่มากนะคะใหญ่จริงๆสำหรับรุ่นนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะขอบพระคุณค่ะร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะรถทุกคันจะมีรีโมทนะคะมีสัญญาณกันขโมยให้ทุกคันนะคะ รุ่นนี้ถ้าเทียบแล้วว่าต่างกันยังไงกับตัวเล็กๆคันเล็กๆนะคะรุ่นพวกนี้นะคะจะมี ล้อนะคะล้อจะใหญ่มากนะคะล้อโครงสร้างค่อนข้างจะใหญ่อันนี้จะถอยหลังนะคะ กลัวรถขูดกัน ขอให้ถูกหวยงวดนี้นะคะจะไปจัดถึงร้านเลยค่ะขอบคุณค่ะเกียร์ slow คืออะไรเกียร์ slow เอาไว้ปีนเนินค่ะแต่ว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่เขาแถมมาเผื่อบางคนแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ งวดนี้ละค่ะเราต้องโดนค่ะโดน <laughs> เรามีความหวังทุกงวด อันนี้จะพาขับถอยหลังนะกลัวมองไม่เห็นข้างหลัง มันมีสายไฟอยู่ เราก็ระแวงสายไฟ แบต48โวลต์20แอมป์ค่ะ แบต48โวลต์20แอมป์ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ29,900นะคะลูกค้า 29,900 บาทรวมจัดส่งทั่วประเทศนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเก็บเงินปลายทางได้นะคะรถทุกคันเราส่งไปเป็นคันพร้อมใช้งานนะคะถึงบ้านก็ใช้งานแล้วเช็คสายชาร์จเช็คกระจกให้เขาด้วยเช็คอุปกรณ์แล้วยัง เช็คอุปกรณ์แล้วเปล่าคะ อันนี้นะคะมีคนโทรมาสั่งนะคะ6คัน ดูบันไดดีๆเนอะ อันนี้ไม่มีขาปั่นนี่อันนี้ไม่มีบันไดปั่น นี่นะคะเตรียมรถให้ลูกค้านะคะ เอาบันไดปั่นมาใส่แล้วบอก ใส่แล้วใช่ไหม ร้านเปิดทุกวันนะลูกค้า หน้าร้านเตรียมส่ง 10,900 บาทค่ะนะคะหน้าร้านที่เตรียมส่ง 10,900 บาทนะคะ 6,000 นะคะ เบอร์โทรร้านนะลูกค้าท่านที่สนใจนะคะใต้โปรไฟล์คือลิงก์ของเพจร้านนะคะอันนี้คือเบอร์โทรร้านนะลูกค้าอันนี้คือเบอร์โทรร้านนะเพจร้านคือเบอร์นี้นะคะมีบริการส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะรถทุกคันทางร้านเราจะส่งรีวิวคันที่คีย์การ์ดนะคะก็เก็บไปแล้วค่ะนะคะเก็บไปแล้วค่ะนะคะบริการส่งทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลื่อนดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เลื่อนดูคลิปย้อนหลังได้มีรีวิวอยู่หลาย ขั้นถึงหัวสิจ้า240อย่าให้ไอ้พงศกรเนี่ยถือก้อนมูเลย รออยู่รออยู่รออยู่ คนที่คุณพี่ที่คอมเมนต์นะคะว่าอยากจะดูตัวคีย์การ์ดเลื่อนดูได้เลยนะคะเลื่อนดูคลิปอยู่ได้เลยค่ะเพราะว่าเรามีรีวิวไว้แล้วนะคะมีบริการส่งทุกคันนะลูกค้ามีบริการส่งทุกคันเลยค่ะส่วน3ล้อ 19,900 ที่ขอดูรีวิวก็มีคลิปอยู่แล้วลงคลิปไปหมดแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะทุกคนมีทุกคันเลยค่ะ เพราะมันจะละเอียดกว่านะคะถ้าดูไลฟ์มันอาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ สามล้อไฟฟ้าคันนี้นะลูกค้าราคา 33,900 นะคะคันนี้ 33,900 บาทเป็นมอเตอร์650 วัตต์นะคะแบตเตอรี่72 โวลต์นะคะเป็นมอเตอร์650 วัตต์แบตเตอรี่72 โวลต์ความเร็วนะคะระดับ 50-60 เลยนะสำหรับรุ่นนี้ขนาดกระบะนะคะลูกค้าขนาดกระบะเมตร10คูณ80 เซนนะคะรุ่นนี้นะคะ ขนาดกระบะเมตร10คูณ80 เซนนะคะรับน้ำหนักได้นะคะ300 กิโลนะคะ300ถึง350 กิโลนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะช่วงล่างคันนี้จะเป็นแหนบค่ะจะไม่ได้เป็นโช้คนะคะถ้าเป็นรุ่นที่เมื่อสักครู่ที่เรารีวิว 29,900 อันนั้นด้านล่างเขาจะเป็นโช้คแต่ตัวนี้จะเป็นแหนบนะไว้บรรทุกเล็กๆได้ราคานะคะ 33,900 บาทรวมจัดส่งทั่วประเทศนะคะ 33,900 บาทรวมจัดส่งทั่วประเทศแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะเก็บเงินปลายทางพร้อมส่งฟรีอีกต่างหากนะทุกคนด้านหลังบริเวณนี้สามารถผลักกลายเป็นม้านั่งได้นะคะ นี่นะคะราคานี้นะคะ 33,900 นะทุกคน บริการส่งทั่วประเทศไทยนะคะบริการส่งทั่วประเทศไทยแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะรถทุกคันที่ทางร้านเราส่งไปเป็นคันพร้อมใช้งานนะถึงบ้านก็ใช้งานได้เลยนะคะตอนนี้มีรถรอส่งชัยภูมิแล้วก็ จังหวัดอะไรอะ สงขลา สงขลานะแล้ววันนี้มีส่ง150 ซีซีไปจังหวัดตรังด้วยนะต้องขอบพระคุณลูกค้าเมืองตรังมากนะคะที่สั่งรุ่น150 ซีซีไปนะคะราคา 88,000 บาทรวมจัดส่งนะคะลูกค้าตัว150 ซีซีของ NKT Motor นะคะเป็นราคา 88,000 บาทรวมจัดส่งถึงจังหวัดตรังเลยนะคะรุ่น150 ซีซีนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะเป็น3ล้อไฟฟ้าคันสีเขียวมิ้นท์คันนี้ก็คือตัวที่เรารีวิวเมื่อสักครู่ราคา 33,900 บาทนะลูกค้าส่วนคันใหญ่ข้างบนนะคะราคา 35,900 เป็นราคาที่รวมจัดส่งแล้วเช่นกันเป็นตัวโปรโมชั่นนะคะเป็นตัวโปรโมชั่นนะคะราคา 35,900 ตอนนี้มีสีเทากับสีน้ำเงินนะคะราคา 35,900 บาทนะจ๊ะส่วนมินิบัสสีแดงคันใหญ่คันนี้ราคา 43,900 บาทมีแดงมีฟ้านะมีแดงมีฟ้าราคา 43,900 บาทค่ะทุกคนเก็บเงินปลายทางได้นะคะเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็ส่งถึงบ้านด้วยนะคะรถทุกคันเราส่งไปเป็นคันพร้อมใช้งานมินิบัสตัว4ล้อตัวนี้ 42,900 นะคะคันนี้ 42,900 บาทก็เป็นราคาที่รวมจัดส่งเช่นกันนะคะทุกคน คันนี้ 22,900 นะคะลูกค้า 22,900 ก็จะเป็นหน้ามอไซค์ทรงมอไซค์แบบนี้ 22,900 บาทเป็นราคารวมจัดส่งเลยนะคะ ATV ค่ะ ATV เป็นรถน้ำมันนะลูกค้ารุ่นนี้นะ Husky 200 ราคา 64,900 บาทค่ะ 64,900 บาทเป็นราคาที่รวมจัดส่งแล้วนะคะ 64,900 บาทเป็นราคาที่รวมจัดส่งแล้วนะคะทั่วประเทศนะคะส่วนคันเอ้าไม่ใช่พูดผิดว่าไม่ใช่รวมส่งนะคะลืมบอกราคาผิดนะคะราคาเป็นราคา 64,900 บาทนะลูกค้าส่วนคันนี้นะคะตัว 150 ซีซีนะคะราคานะคะลูกค้าเป็นราคา 42,900 บาทนะทุกคนนะคะขอบคุณ
โอ้ยตำไปเลยเนี่ย กูว่าอ่างน้ำอยู่ข้างหลังเลยเนาะ ตำรถตำน้ำมุนออกไปแล้วไม่มองไปแล้วล่างน้ำมุนหาก็น้ำ
สามล้อไฟฟ้า 17,900 บาทยังไม่ได้รีวิวนะคะลูกค้ายังไม่ได้รีวิวนะคะอันนี้ 17,900 บาทนะเป็น3ล้อเบาะสไลด์นะคะคอลเลกชันสีม่วง 17,900 บาทเป็นราคารวมจัดส่งแล้วนะลูกค้า 17,900 บาทเป็นราคารวมส่งเลยนะคะแต่มีแค่สีม่วงนะลูกค้าต้องขออภัยจริงๆที่ไม่มีสีอื่นให้เลือกเลยนะคะร้านเราอยู่อำเภอบ้านบึงนะคะจังหวัดชลบุรีนะคะบริการส่งถึงบ้านนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะ ปิดร้านกี่โมงปกติแล้วปิด1 ทุ่มนะคะแต่วันนี้เขากินหมูกระทะกันก็เลยปิดดึกนะคะ เวลาส่งต่างจังหวัดนะลูกค้าเราส่งไปเป็นคันแบบนี้เลยนะคะส่งไปเป็นคันแบบนี้ห่อกันกระแทกไปแบบนี้คันนี้จะไปชัยภูมินะคะแล้วก็จะมีไปสมุทรสาครและกทมนะคะอันนี้คือเราส่งเตรียมส่งไปแบบนี้เลยนะคะรถทุกคันเราส่งพร้อมใช้งานแบบนี้เลยรถถึงบ้านก็ใช้งานได้เลยนะคะร้านอยู่อำเภอบ้านบึงนะลูกค้าร้านอยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านบึงชลบุรีนะคะไม่ใช่ราชบุรีนะตอนนี้คือมีญาติพี่น้องอยู่ราชบุรีเยอะเพราะว่าชื่อคล้ายๆกันนะคะร้านเปิดทุกวันค่ะนะคะอย่าลืมนะคะรุ่นนี้ 29,900 นะคะ รุ่นนี้ 29,900 นะทุกคน 29,900 ฟังไม่ผิดนะจ๊ะใครดูป้ายร้านไม่ทันเมื่อสักครู่นะคะเบอร์โทรร้านเพจร้านอยู่นี่นะ เบอร์โทรร้านเพจร้านอยู่นี่จ้านะท่านที่สนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ add เข้ามาก่อนได้นะคะ add ผ่านไลน์ก็ได้ผ่านเบอร์โทรก็ได้นะคะหรือว่าผ่าน ช่องทางเพจก็ได้ถ้าเกิดว่าแม่ค้าตอบไม่ทันนะลูกค้ารบกวนนิดนึงรบกวนนะถ้าตอบทักเพจมาแล้วแม่ค้าไม่ตอบรบกวนนะคะรบกวนคอมเมนต์โพสต์ก็ได้นะเพราะว่าบางที โดนข้อความโดนสแปมอยู่นะคะลูกค้าโดนปิดกั้นนะลูกค้ารบกวนทักมานิดนึงนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะหากสนใจสินค้าใต้โปรไฟล์คือลิงก์ของเพจร้านค่ะสวัสดีค่ะ รอรับออเดอร์นะจ๊ะรอรับออเดอร์ทุกคนค่ะ